เดี๋ยวผมสลับไปพูดในสไลด์ให้ให้ดูเร็วๆนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะพามาดู เอ่อพามาดู อะไรอะ รายงานของอีกที่หนึ่งที่เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ อ๋อเดี๋ยวนะ ผมต้อง stop share ตรงนี้ก่อน เห็นรายงานไหมเอ้ยโทษเห็นสไลด์ไหม เห็นนะอ่าเดี๋ยวจะพาไปดูเร็วๆนะครับเพราะว่า เนื้อหาเราพูดไปหมดแล้วนะครับ อ่ะ อย่างรายงานการจัดการพลังงานนะครับ ก็ ให้ดูทีละส่วนนะ แล้วดูว่าเราก็ดูมาหมดแล้วเนี่ยปกก็หน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมครับมีชื่อ นิติบุคคลชื่อ อะไรนะชื่อชื่อเรียกชื่อเล่นนะครับแล้วก็ ที ซี ไอ ดี อะไรอย่างนี้นะครับ ข้างในก็เป็นไส้ตรงนี้ใช่ไหมที่เราเห็นว่าต้องมีคนเซ็นชื่อสารพัดเซ็นนะครับ ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นลีลานะครับเป็น เป็นเหมือน ผ้าลูกไม้อะไรอย่างนี้นะครับเป็นชายเสื้ออะไรแบบนี้นะให้มันดูสวยงามนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเนี่ยครับก็จะมี เอ่ออันนี้คือหน้าลายเซ็นอยู่นะครับที่ว่ามีลายเซ็นสามส่วนใช่ไหม คณะทำงานนะครับมีผู้รับผิดชอบพลังงานนะครับแล้วก็เจ้าของเซ็นนะครับ ถัดไปก็เป็นหน้าข้อมูลเบื้องต้นนะครับนี่เราก็พาทัวร์ไปแล้วนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นใช่ไหมนี่เขาขยายให้ดูว่ามันกรอกข้อมูลอะไรบ้างนะครับ นี่นะนี่ก็ไปไล่ดูได้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราพาดูของจริงไปละ อ่ะเริ่มขั้นที่หนึ่งใช่ไหมอ่ะขั้นที่หนึ่งก็บอกว่าจะต้องมี อะไรนะคณะทำงานด้านการจัดการพลังงานใช่ไหมครับ ต้องมีคำมีอะไรนะคำสั่งแต่งตั้งมีอำนาจโครงสร้างหน้าที่ให้ครบหกข้อใช่ไหมครับ เนี่ยโครงสร้างเราเห็นของจริงไปแล้วนะครับ คำสั่งใช่ไหมอย่าลืมลายเซ็นใช่ไหมแล้วก็ แล้วก็มีตรงนี้นะครับที่ว่า อะไรอ่ะ เนี่ยที่ว่าจะต้อง ครอบคลุมหกด้านอะไรแบบนี้นะครับ ไปต่อ ต้องเผยแพร่ใช่ไหมครับต้องทั่วถึงใช่ไหมมันก็จะต้องแสดงแบบนี้นะครับ ขั้นตอนที่สองเป็นเรื่องประเมินสถานภาพการจัดการพลังงานนะครับ นะ ก็นี่มีอันนี้อันนี้ดีอันนี้คือเขาทำอันนี้ด้วย เขาทำตารางรวบรวมว่าในแต่ละ หน่วยหน่วยงานย่อยอะครับในแต่ละหน่วยงานย่อยเนี่ย เออเขาไปเก็บข้อมูลมากี่คนคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้คะแนนเท่าไหร่แล้วเขาก็จะคำนวณเป็นแบบค่าเฉลี่ยของ ไอ้หกหัวข้อที่ต้องประเมินมานะครับ นี่แล้วก็มาเขียนเป็นกราฟแบบนี้นะครับ โอเคไหมแล้วข้างล่างก็เนี่ยแหละอย่างที่บอกอะว่าประเมินจากกี่แผนกจากทั้งหมดกี่แผนกอะไรนี้นะครับครบถ้วนไหมนะครับ ขั้นสามนโยบายใช่ไหมบอกว่าต้องมีนโยบายเป็นลายลักษณ์อักษรใช่ไหมครับครอบคลุมห้าด้านต้องมีลายเซ็นใช่ไหมต้องเผยแพร่ใช่ไหมครับเนี่ยก็ เนื้อหาแบบนี้ในรายงานก็เลยทำแบบนี้ไง เอาประกาศเอ้ยเอานโยบายมาแปะสินะครับ ครบห้าด้านที่บอกไหมนะครับมันมีหกด้วย มีลายเซ็นไหมเผยแพร่ไหมนะครับอย่างนี้นะเผยแพร่ไหมนะครับ ขั้นสี่ สี่ห้าหกจะเป็นขั้นที่ลงมือทำแล้วใช่ไหมไล่ตั้งแต่ Energy Audit ใช่ไหมครับ ห้านี่คือคิดมาตรการแล้วก็วางแผน Target and Plan ใช่ไหม หกก็คือลงมือทำติดตามผลใช่ไหมครับอ่ะสี่ เขาบอกว่าประเมินศักยภาพต้องต้องประเมินสามระดับใช่ไหมครับคือองค์กรผลิตภัณฑ์เครื่องจักรใช่ไหม ในรายงานมันก็เลยแบ่งเป็นแบบนี้นะครับ ประเมินระดับองค์กรก็คือเอาบิลค่าไฟมาดูนั่นแหละ เอาบิลค่าเชื้อเพลิงรายสิบสองเดือนนั่นแหละมาดูนะครับ ปีปัจจุบันเทียบปีฐานเนาะอย่างนี้ก็เราก็จะเห็นว่าแบบ อันนี้มีทั้งไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีทั้งความร้อนนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าเกิดมีการผลิตไฟฟ้าใช้ด้วย ก็ต้องมีอันนี้ด้วยนะครับแต่ตัวอย่างเมื่อกี้ที่เอาให้ดูมันไม่มีนะครับ แล้วก็ระดับองค์กรนะก็ยังจะแบ่งเป็น อันนี้สัดส่วนใช่ไหมที่ว่า เออ เอาไฟฟ้าเข้ามาร้อยหนึ่งใช้ที่ไหนเยอะที่ไหนน้อยนะครับอันนี้ก็จะพบว่าใช้ในกระบวนการผลิตเยอะสุด รองลงมาคือ Air Compressor นะครับก็คือระบบอากาศอัดแล้วก็ระบบทำความเย็น refrigeration นะครับ กับ พลังงานความร้อนเอาเข้ามาร้อยหนึ่งนะครับ ใช้ในการทำอะไรบ้างเท่าไหร่นะอันนี้เขาเอาเข้ามาผลิตไอน้ำเป็นแหล่งความร้อนให้กระบวนการผลิต แล้วก็ผลิตน้ำมันร้อนอันนี้เป็น hot hot oil boiler ก็ ใช้น้ำมันร้อนเป็นสื่อในการให้ความร้อนในกระบวนการผลิตเหมือนกันนะครับก็เนี่ยสัดส่วนก็เอาไปผลิตไอน้ำเยอะสุด ทำเป็น pie chart นะครับ ระดับ อันนี้ต้องเขียนว่าเป็นระดับผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยอันนี้เขียนผิดแล้วนะ เออ อันนี้ต้องเป็นระดับผลิตภัณฑ์เพราะว่ามันเป็นค่า เอส อี ซี นะครับเนี่ยเป็นค่าพลังงานจำเพาะเป็นค่า เอส อี ซี นะครับ เนี่ยเห็นหน่วยใช่ไหม เนี่ยนะครับ เป็นเมกะจูลต่อตันของผลผลิตใช่ไหมนี่ เห็นไหมครับอันนี้จะเป็นอันนี้ต้องเป็นไอ้นี่แล้วนะต้องเป็นระดับ ต้องเป็นระดับ ผลิตภัณฑ์หรือบริการนะครับ เนี่ยครับแล้วก็มันจะต้องเขียนไอ้นี้ด้วยจะต้องเขียน แผนผังกระบวนการผลิตอย่าง ย่อให้เราให้ให้คนอ่านรู้เรื่องด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ย เอส อี ซี เห็นไหม ผลผลิตมีเท่าไหร่นะครับใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่ใช้ความร้อนเท่าไหร่นะครับ แต่เวลาคิด เอส อี ซี เนี่ยที่ว่าเป็นเมกะจูลต่อหน่วยผลผลิตเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเมกะจูลที่เป็นความร้อนในใช้ได้แล้วนะครับเอามารอไว้ก่อนเลยนะครับ ส่วนไฟฟ้าต้องแปลงให้เป็นหน่วยเมกะจูลก่อนด้วยการคูณ สามจุดหก เราก็ต้องเอาไอ้นี่คูณ สามจุดหก เสร็จปุ๊บมาบวกไอ้นี่ก็จะกลายเป็นพลังงานรวมกี่เมกะจูลใช่ไหมแล้วก็จับหารด้วยไอ้นี่ ต่อหน่วยผลผลิตนะครับมันก็เลยจะได้เป็นช่องนี้ออกมาโอเคไหม ซึ่งมันก็ผิดปกติใช่ไหมครับอย่างที่บอกอะว่าอีตอนที่เราเช็คว่าโรงงานเราเป็นโรงงานควบคุมหรือเปล่า เกินยี่สิบล้านเมกะจูลต่อปีหรือเปล่าเนี่ย ไอ้นั่นกลายเป็นแบบคิดพลังงานแบบพิสดารใช่ไหมครับคือคิดพลังงานไฟฟ้า ที่ end use ใช่ไหมเทียบเท่าแล้วคิดเป็นหน่วยเมกะจูลด้วยก็ประหลาดซ้อนประหลาดซ้อนประหลาดเข้าไปอย่าง ไฟฟ้า เป็นกิโลวัตต์อาวเป็น end use ก็คืออันเนี้ย เอาไปคูณ สามจุดหก ทดไว้นะครับได้เท่านี้เมกะจูลเทียบเท่าพลังงานไฟฟ้า ส่วนความร้อนจริงๆที่ใช้เนี่ยเดี๋ยวคุณต้องไปแปลงอ่ะ ไปคูณกับไอ้จุดสี่ห้าอะไรพวกนั้นนะครับที่ว่าเป็น ประสิทธิภาพโรงไฟฟ้าอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้คุณต้องย้อนไปแกะว่ามันเป็นเชื้อเพลิง ประเภทไหนด้วยนะ ค่าความร้อนเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็แปลงมาเป็นไอ้แปลงผ่านประสิทธิภาพโรงไฟฟ้าจุดสี่ห้ามา แล้วถึงจะเอาอันนั้นไปรวมกับเมกะจูลของพลังงานไฟฟ้านึกออกไหมแล้วก็ซึ่งซึ่งมันก็ประหลาดนะอันนี้เราก็ผ่านไป แต่ว่าอันนี้จะให้เห็นว่ามันก็จะเป็นตารางแบบสองปีประกบกันเนาะเห็นป่ะ นะครับ ปี ฐานอันหนึ่งนะครับแล้วก็ปีประเมินอันหนึ่ง โอเคไหม เราก็จะเห็น เอส อี ซี เนี่ยมัน ของสองปีคู่กันอยู่นะครับ เนี่ยลองไปดูสมการเขาอะตลกตลกนะมันคิดกันคนละแบบกับตอนที่เราคิดว่า เกินหรือไม่เกินยี่สิบล้านเมกะจูลนะครับ นะก็ในรายงานที่จะเป็น template มันก็จะพอดกราฟแบบนี้ให้เราด้วยนะครับ อย่างอันนี้ดูแล้วก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับ ใช่ไหมมันก็มีเหลื่อมกันบ้างอะไรนิดหน่อยแต่ว่าแนวโน้มอะไรก็โอเคใกล้เคียงกัน แล้วถ้ามันจะดีกว่านี้เราก็ควรจะมีหลายๆปีใช่ไหมแต่กฎหมายเขาให้เทียบแค่สองปี template ทำมาให้เทียบแค่สองปีก็ ก็ประมาณนั้นแต่เราสามารถ ไปทำข้างนอกได้อะแล้วเราก็เอารูป มาเพิ่มชีตในรายงานเราก็ได้นะเป็นชีตเสริมก็ได้นะครับ อ่ะคำนวณยังไงนี่จะไปดูเองเพราะว่าเราพูดมาหมดแล้วนะครับ จากนั้นไปเข้าขั้นที่ห้าใช่ไหมเป้าหมายและแผน ซึ่งไม่ใช่มีแค่แผนพลังงานอย่างเดียวนะต้องมีแผน อบรมกับแผนกิจกรรมด้วยนะครับ อ่ะอันแรกต้องตั้งเป้านะฮะที่บอกว่าตั้งเป้าได้สองแบบ ถ้าไม่เป็นร้อยละก็ต้องเป็นเนี่ยครับเป็น เอส อี ซี ที่ตั้งใจจะลดนะครับ โอเคไหมเนี่ยถ้าเกิดตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ตั้งอย่างนี้นะครับ ถ้าตั้งเป้าว่าจะลด เอส อี ซี ได้เท่าไหร่ก็ตั้งอย่างนี้ครับจะลด เอส อี ซี ได้เท่าไหร่ อ่าอันนี้เขาเรียกเป็นค่าเป้าหมายคือลดลดลงไปถึงเท่าไหร่นะลดลงไปให้เป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีตอนที่เขียนแผนก็จะต้องมีทั้งแผนไฟฟ้ากับความร้อนแยกกันนะครับ แล้ว มีแผนเวลาแผนคนรับผิดชอบนะครับแผนเงินลงทุนแล้วก็ มีใบที่เป็นรายละเอียดการคำนวณแยกแต่ละมาตรการใช่ไหม before ยังไง after ยังไงนะ before เป็นยังไงก่อนนะขั้นที่ห้านี่เป็น before ก่อน สังเกตดูการเขียนคำอธิบายครับ เป็นไง อ่านแล้วเห็นภาพใช่ไหมว่าเขาทำอะไรบ้างใช่ไหมเทียบกับลงไออาคารตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูแล้วเป็นไงครับ เนาะ แล้วก็เหลืออีกสองแผนคือแผนอบรมและแผนกิจกรรมนะครับอันนี้ก็มีตัวอย่าง ดูแล้วอันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ต้องเผยแพร่ไอ้ตรงแผนอบรมกับแผนกิจกรรมต้องเผยแพร่นะครับ เอ่อ โอเคก็แสดงภาพให้ดูอย่างอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นแบบ morning talk ของเขาอะนะครับที่ว่าแบบทุกเช้ารวมพลกันก่อนจะ แยกย้ายเข้าทำงานแผนกใครแผนกมันอย่างนี้นะครับก็จะมีชี้แจงข่าวสารนู่นนี่นั่น อันนี้เข้าขั้นที่หกแล้วนะครับก็คือดูว่าเป็นไปตามแผนหรือไม่ก็จะมาติ๊กอย่างนี้ครับเป็นไปตามแผนไหม หรือไม่ได้ทำหรือทำแต่ล่าช้าด้วยเหตุผลอะไรก็อธิบายไปนะครับ ประหยัดได้จริงอ่ะนี่ไงตั้งเป้าว่าฉันอยากจะประหยัดได้ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ประหยัดจริงๆอ่ะฉันทำได้ จุดศูนย์หนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคไหม ซึ่งในความเป็นจริงเลขมันก็คงจะต้องเหลื่อมๆกันอย่างนี้แหละมันจะเท่ากันเป๊ะแบบตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูไม่ได้นะครับ อ่ะแล้วก็มีแผนกับผลประกบกันใช่ไหมก็ต้องแยกดูไฟฟ้ากับความร้อนนะครับ เนาะอย่างอันนี้ก็เป็นมาตรการไฟฟ้าลดไอ้นี่ลมรั่วของ ระบบอากาศอัดระบบ compressed air นะครับ ตั้งเป้าเท่านี้เกิดขึ้นจริงเท่านี้อ้าวเฮ้ยประหยัดได้แค่ครึ่งเดียวของที่ ตั้งใจเองเขาก็ต้องมานั่งอธิบายว่าเออทำไมวะนะครับทำไมถึงประหยัดได้แค่ครึ่งเดียวอะไรอย่างนี้นะ โอเคไหมความร้อนก็เช่นกันนะครับ อ้าวอันนี้บอกว่า ไม่ได้ทำเลย นะครับไม่ได้ทำเลยก็อธิบายครับว่าอ๋อไม่ได้ทำเพราะว่าเสนอไม่ทันเว้ยอะไรอย่างนี้นะ ก็เลยไม่ได้รับอนุมัติเงินนะครับ แผนอบรมตั้งใจว่าจะอบรมกี่คอร์สกี่คน เมื่อไหร่นะครับก็รายงานตามจริงไปว่าโอเคไม่โอเคนะครับ เนี่ยพอไม่ได้ดำเนินการอย่างเงี้ยก็จะต้องเขียนว่าแล้วเราจะทำยังไงต่อนะครับ เสร็จเข้าขั้นที่เจ็ดเป็น internal audit นะครับ ต้องมีการแต่งตั้งใช่ไหมต้องเผยแพร่คำสั่งแต่งตั้งแล้วก็ต้องมีรายงาน check sheet ครับที่เป็นตัว ไม่ใช่ checklist นะครับที่เป็นตัวตรวจว่าแปดขั้นตอนเนี่ย internal auditor ทำอะไรไปบ้างอันนี้ก็ต้องมีคำสั่งแต่งตั้งนะครับ อันนี้เพื่อให้รู้ว่าอิสระไม่อิสระเนี่ยผมมักจะเข้าไปแล้วผมจะแนะนำครับว่า ตรงนี้ควรจะระบุไปเลยว่าใครมาจากหน่วยงานไหนจะได้รู้ว่าอ๋อ เขาตรวจหน่วยงานตัวเองไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืมแล้วก็เนี่ยก็จะต้องมีคำสั่งแต่งตั้งแต่งตั้งอะไรเอ้มีลายเซ็นอะไรอย่างนี้นะครับที่เขานั่น คำสั่งแต่งตั้ง internal auditor นะครับต้องเผยแพร่นะครับ เนี่ยผลงานของเขาก็คือเนี่ยครับ checklist แปดขั้นตอนนะ แล้วเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นวัตถุดิบในการป้อนเข้าขั้นที่แปดนะครับ เนี่ยเข้าขั้นที่แปดเป็นเรื่องการทบทวนของฝ่ายบริหารนะครับ ก็ต้องมีบันทึกการประชุมนะครับมีผลการสรุปว่าเนี่ยไอ้เมื่อกี้ที่ว่า checklist จากการตรวจภายในเนี่ยเข้ามาแล้ว เอ่อที่ประชุมผู้บริหารว่าไงบ้างนะครับ อันไหนดีอันไหนควรปรับปรุงก็เอามาคิดต่อว่าแล้วจะได้วางนโยบายของรอบปีถัดไปได้นะอารมณ์ประมาณนั้น เนี่ยครับส่วนใหญ่ก็จะไปพบเนี่ยครับถ้าไม่ทำปลายปีก็คือทำต้นปีของปีถัดไปเลยนะครับ นี่บันทึกประชุม นะบอกว่าใครเป็นใครมาจากไหนนะครับ คุยเรื่องอะไรบ้างผลสรุปเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไอ้ผลสรุปส่วนที่เกี่ยวข้องกับพลังงานเนี่ย กฎหมายบอกว่าให้เผยแพร่นะครับ แต่ว่าไม่ได้กำหนดความผิดนะครับว่าเป็น minor หรือ major แต่เขียนได้เขียนแต่ว่าต้องเผยแพร่ เนี่ยก็เผยแพร่ผลพวกนี้นะครับ ก็มีหลักฐานด้วยว่าเอ้ยฉันเผยแพร่จริงนะนี่ บันทึกอันนี้เป็นรูปถ่ายจากที่ประชุมอะไรอย่างนี้นะครับ เนาะ ส่วนพวกนี้จะเป็นภาคผนวกครับว่าเรามีหม้อแปลงกี่ลูกกี่ลูกอะไรที่เมื่อกี้เราเพิ่งดูกันไปนะครับ อาจจะแนบบิลค่าไฟไหมนะครับ อันนี้กำลังการผลิตนะครับรายเดือนเนี่ยมรดกอันนี้คือมรดกของไอ้นี่เลยบพลหนึ่งบพอหนึ่ง ที่บอกว่ามันจะต้องส่งทุกหกเดือนนะครับ ตอนนี้ก็เลยเขียนเป็นสิบสองเดือนไปเลย อันนี้เป็นภาคผนวกอีกอันนี้เป็นแบบเก่านะครับก็จะมีเรื่องบันทึกการใช้ไฟฟ้าตลอดสิบสองเดือน นะครับเป็นแบบนี้ อันนี้คือบันทึกการใช้เชื้อเพลิงอย่างที่นี่ก็มีการใช้ก๊าซธรรมชาติใช่ไหม เขาก็จะบันทึกว่าในแต่ละเดือนนี่ใช้ไปกี่ล้าน บี ที ยู คิดเป็นเงินกี่บาทนี่ก็สองล้านสามล้านทุกเดือนนะครับ อันนี้ผ่านไป นี่ค่าความร้อนความร้อนอะไรนี่เปิดหาจาก เว็บไซต์ของกระทรวงพลังงานได้นะครับ อันนี้คือ สัดส่วนการใช้พลังงานนะครับที่บอกว่าไฟฟ้าร้อยหนึ่งเข้ามาใช้ที่ไหนบ้างกี่เปอร์เซ็นต์ ความร้อนเข้ามาร้อยหนึ่งใช้ที่ไหนบ้างกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยแล้วก็ต้องบอกเขาด้วยว่าอันนี้ประเมินเอาหรือตรวจวัดเอา อุดมคติเลยนะเราอยากได้ช่องนี้ถูกไหมเพราะว่ามันของจริง เราอยากได้ประเมินน้อยที่สุดแต่ว่าก็ต้องไปคอย คุยกับโรงงานบริษัทอะว่า ลงทุนกันหน่อยเถอะอย่างเงี้ยนะครับถ้าเขาเห็นว่ามันเป็นสิ่งสำคัญเขาจะทำแต่ว่าถ้าเขาเห็นว่า อย่างอื่นสำคัญกว่าก็เออก็ก็ก็ต้องแล้วแต่เขามันบริษัทเขาอะนะครับเราก็ได้แต่คอมเมนต์อย่างเดียวนะครับ อืมอันนี้ก็เป็นสัดส่วนใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็คือประเมินซิกไม่ซิกใช่ไหมครับจากสามด้านเนอะใช้เยอะใช้น้อยใช้บ่อยใช้นานแค่ไหน ศักยภาพแนวโน้มในการปรับปรุงยากง่ายนะครับ ต้องชัตดาวน์โรงงานไหมอย่างนี้นะครับ น่าจะหมดเนาะ อันนี้เป็นเรื่องประเมินนัยยะอันนี้ไม่น่ามีอะไร รายงานนี้ผมเอาของจริงไปให้ดูแล้วนะครับที่บอกว่าต้องทำประจำทุกปีใช่ไหม แล้วก็เนี่ยครับอันนี้ก็คือว่าก่อนส่งน่ะต้องมีที่ปรึกษาภายนอกมาตรวจสอบก่อนก็เช่นแบบผมก็ไปทำให้เขาอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมี checklist ใหญ่ๆอันหนึ่งก็ตรวจสอบให้ comment คุยกันเสร็จปุ๊บก็โอเคเซ็นรับรองว่าเรียบร้อยผ่าน แล้วก็เขาก็ต้องเอารายงานผู้ตรวจสอบกับรายงานการจัดการพลังงานของตัวเขาเองประกบกันแล้วก็ส่งไปทั้งคู่นะครับ วิธีส่งก็ ในกฎหมายบอกว่า ส่งภายในมีนาของปีถัดไปนะครับ แล้วก็ส่งได้สองแบบอันนี้เนี่ยที่บอกว่า ส่งตัว checklist ของของผู้ตรวจสอบกับตัวรายงานที่โรงงานเป็นคนทำนะครับ ไม่รู้เขายังเอาซีดีรายงานอยู่ป่ะนะสมัยนี้ซีดีก็ไม่ใช้กันแล้วคอมพิวเตอร์ก็ไม่มีตัวอ่านซีดีกันหมดแล้วนะครับ วิธีส่งส่งได้สองแบบจริงๆได้สามแบบแล้ว แบบแรกคือไปส่งด้วยตัวเองเลยหอบไปส่งเลย แบบที่สองคือส่งไปรษณีย์นะครับ มันซีเรียสเรื่องวันส่งด้วยใช่ไหมว่าต้องไม่เกินมีนาอย่างเงี้ยเขาก็นับวันลงทะเบียนเป็นวันส่งนะครับ แล้วก็ส่งส่งที่ไหนส่งที่นี่พอพอนะครับส่งที่อธิบดีนะครับ แล้วก็ ช่องทางที่สามเขาบอกว่า ส่งทาง e-form คือประมาณว่า เขาทำเว็บไซต์อ่ะให้เราส่งแบบอัปโหลดไฟล์ได้นะครับซึ่ง ซึ่งเขามีจดหมายส่งมาให้ ทั้งผู้ ทั้งผู้ตรวจสอบและตัวโรงงานทุกแห่งนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้ เนี่ยครับ มันก็จะมีจดหมายอย่างนี้มานะครับ บอกว่า นี่นะ เอ่อนี่ครับ ได้เพิ่มช่องทางการจัดทำรายงานนะครับ ส่งทางนี่ e-form นะ ก็เท่ากับว่ามี สามช่องทางอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็คือรูดสไลด์ให้ดูอย่างเร็วๆนะครับรูดสไลด์ให้ดูอย่างเร็วๆ เออ ผมผมขอเวลาสิบนาทีนะครับผมขอเวลาสิบนาทีนะ